เนี่ยสู้ชีวิตมากเอาดิ <laughs> พอแล้วพอแล้ว แค่นี้แหละ พอแล้วนะทุกคน ใกล้กว่านี้มันจะต้องขึ้นเวทีแล้ว <laughs> ตำนานนางกระโดดขึ้นเวที <coughs> ดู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  เอาอีกแล้ว ลงยังไงอะแน็ก <laughs> แน็ก ใจมันจะโดดลงเลยเหรอ <laughs> ใจมันได้เว้ย โอ้มันจะกระโดดลงเวทีแล้วอะ
คือไอ้ขึ้นอะขึ้นไปแล้ว อีกขาลงจะเอาอีกเหรอ
<laughs> มันจะกระโดดลงเวทีอะธรรมดาที่ไหนอะ <coughs> ไปไหน เดี๋ยวดีรอก่อน128 คน
ไปข้างหลังแล้วเหรอ
ไปแล้วข้างหลังแล้วค่ะ
เร็วจังวะ
เข้าไปแล้ว
ไปแล้ว
ออกข้างหลังแล้วมั้ง โน้ตออกไปแล้วพี่โน้ตออกข้างหลังไปแล้ว ไปรอข้างหน้าเลยแล้วกัน โอเคค่ะ ทุกคนไปรอหน้าป้ายเลย พี่โน้ตฝากบอกว่าไปรอหน้าป้ายเลยค่ะ
อยู่ตรง backdrop ความไปไหน
อะไร เห็นปะ เห็นป้ามาลั่นอ่ะ บินพรุ่งนี้ค่ะแต่ไฟไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าเขาให้ส่งหรือเปล่า เลยมาเลยมา นู่นเลยนู่นเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบก่อนลูกเจี๊ยบเจี๊ยบก่อน เจี๊ยบเจี๊ยบก่อน
ไม่มันไม่สวยไม่เปิดอ่ะสวย จะลองเหรอได้
หนูเปิดเองเลยลูกเปิดเอง
เปิดเองเลยอยากได้อะไรก็ กายหยุดกายหยุด โอ้โหมันมีปุ่มอยู่แน็กข้างๆป้ายอ่ะ นี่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 แน็กแน็ก อย่าเตะ เออ สองปุ่มสองปุ่ม โอเค เออทำงานบ้าง เอาให้หมด เออ วันหลังมาตั้งป้ายด้วยนะแน็ก อยู่ข้างหลัง เอออีกสองตัว งานหน้าตั้งป้ายเองนะ โอเคเปล่า เร็วทุกคน เข้าแล้วเข้า อ่ะ เอาไม่มีใครมาเลยมีแต่ลุงหลังมาดิเข้ามา ทุกคนอะไรวะลุงลังมาอย่างเดียวเลย มาดิเข้ามาเข้ามา มา เดี๋ยวให้ช่างกล้องถ่าย อะไรอ่ะ เอาให้เด็กเด็กยกป้ายคนใหม่ ระวังหัว
ระวังเจ็บเดี๋ยวพังหมดแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวก็เข้า
มาถ่ายรูป
เดี๋ยวงานหน้าน้องแน็กเขาจะถือป้ายวางป้ายเองแล้ว เรียกมาให้หมด
ถ่ายรูป
ให้พี่เหล็กถ่าย
นี่
เร็วจะได้กลับบ้าน จะได้กลับบ้านแล้วทุกคน
ใครไม่เข้ามาขอให้น้องแน็กไม่รัก
อยากกลับบ้านแล้ว
ด้วยอ่ะ
อยากกลับบ้านแล้วทุกคนเร็วเข้ามา อ่ะ
จะเอากล้องไหนบอกหนูด้วยนะ
ไม่ต้องย่อตามหนูเดี๋ยวบัง หนูอุตส่าห์ย่อให้ทำไมเราไม่แหวกออกอีกอ่ะ
ก็หนูเดินไป
เอา
เนี่ยตรงเนี้ยแหวกจะได้ไม่บังเนี่ยจะได้ไม่ต้องย่อ
เอา อ่ะ คนในไลฟ์ยิ้มด้วยนะ อุ้ย
ทำไม
อุ้ย
ถ่ายหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย อยู่นิ่งๆเลย
กล้องไหนก่อน
น็อตเอาถ่ายอันนี้เดี๋ยวหนูถ่ายกับป้าย
สองออก ไอ้เฟิร์นบอกว่าอิจฉาโว้ย เฟิร์นจับตัวพี่ไผ่ไว้ แอดเบาได้เบาเบาอะไร เอาทุกคนช่วยกันแคป
แชะแชะแชะ
แล้วดูมันวิ่งดิเอาดิเอาดิ อ่ะแคปไป เด็กซน
หนวดปลาดุกหล่อมาก กินไม่ได้แน็กกลับไกลมาก
โอ้โห ลุงลังลุงลัง
เจะเกือบซื้อรถให้แน็กละ
เออ รถอะไรวะ
ไอ้รถเข็น รถเด็กอะที่ต้องใช้มือกระตุกอะ
อ๋อใส่ของกลับบ้าน แน็ก
แน็กแน็ก เยลลี่ครับ
ลุงลังทำถึงครับ
โอเคครับ
พี่ไผ่กลับแล้ว พี่ไผ่รีบไงเพราะมันไกลไง ไม่ใช่รถแห่ค่ะพอดีแอด หนึ่งในแอดเขาไม่ได้มี AR อยู่ หนึ่งในแอดเขาไปต่างจังหวัดมาเลยซื้อมาฝาก
ปู่แน็กดื้อมาก
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวน้องวนมา
ทุกคนครับอยู่ในไลฟ์อะ แคปให้หน่อย
ทำไมเมมเต็มเหรอ โอ้น่าสงสารไปเอาในไลฟ์ลุงลังได้
ขนาดเครื่องใหม่นะ
นี่ก็เครื่องใหม่เหมือนกัน
เต็มแล้วอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องแน็กมาแล้วจะบอกให้นะคะ6 โมงนี่ขับรถตี 5:30ค่ะ <laughs> ถึงบ้านกี่โมงยังไม่รู้เลย
รอนานแบบอยากจะต่อยน้องแทนแล้ว รอนานแบบอยากจะต่อยน้อง
แสบซนดุกดิก เขาบอกว่าให้กอดคนในไลฟ์หน่อย ดูมัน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 มันวิ่ง
กอดคนในไลฟ์กอดคนในไลฟ์
<laughs> โอเคพอยัง น้องบอกกอดทุกคนแล้วได้แค่นั้นแหละ
ครับอันนี้ให้ฮะ
แล้วไม่ถึงแล้วอ้อมไปแล้ว
พี่บุ๋มไง
พี่บุ๋มรวยใช่ไหม
ชื่นใจ โอเค โอเค
พี่เหล็กกล้า
จำไม่ได้หรอกเพราะจะไม่บอก
ใช่ไม่เคยบอกชื่อเลย แค่พี่โทรศัพท์พับได้
ที่จะสัมผัสได้
วันนี้ไงเราที่เราเลือกเอง
ปิโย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 แม็กเวลปิโย
โอ้จริงเหรอ
อ้าว
คนนี้เหรอ
อ้าว
อะไรนะไม่ได้
ไม่รู้ว่าชื่อปิโย
อ๋อ
ไม่รู้ นี่ คนนี้เจอบ่อยจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ชื่ออะไร
เขาไม่ใช่เด็กบ้านเราอะดิ
ใช่
ใช่ค่ะ
เด็กข้างบ้านเหรอคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
สวัสดีอันต้ารอยยิ้มร้องเพลงเพราะมากไฮเตอร์ ได้อยากไปอ่าน thank you นะอันนี้ที่ให้ขนมหนูชื่ออะไรนะครับ
จินแอล
อ๋อ
หนูชื่ออะไร อ๋อนี่คือรู้เหรอ
มันไม่ได้อ่ะชื่ออะไร
ชื่อแดง
แดงรัก
แรงว่าลาติน
ชื่อแดง
แรงว่าลาติน เด็กข้างบ้าน
เด็กข้างบ้านที่ไม่อยู่บ้านตัวเอง
เด็กข้างบ้านที่มาตามสแน็ค
ติดปีกไปได้ปะติดปีกรถไปอ่ะกลับบ้านด้วย
ติดปีกยังไงวะ
อร่อยไหม
ขึ้นหลังคารถ รถมีรถไป
เซ็นไม่ได้เซ็นไม่ได้
แน็ก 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 ก็เลย แน็กแน็กสแน็คอัจฉริสีสุข
ต้องดังๆ
สแน็คอัจฉริสีสุข
อะไร
อร่อยปะอร่อยปะที่ซื้ออ่ะ
นี่เหรอ หวานเจี๊ยบ
ว่าและ ทำแอบ
กลับแล้ว บ๊ายบาย
น่ารักมากเลยครับ
<laughs>
น่ารักมากเลยครับ
เจอกันทุกคนขอบคุณนะคะ
ไม่เน้นรูปคู่ เน้นรูปเดี่ยวที่หลุดหลุด
ทุกคนอีก2 นาทีไปนอนได้แล้วมั้ง
ลุงลังมาตรงนี้หน่อย
ลุงลังเก็บป้าย
ปาด
รวมกันเลยดิรูปเดียวเอาปะ เนี่ยเข้าไปเลยให้พี่เหล็กถ่ายหรือใครถ่าย
เดี๋ยวหนูถ่ายแบบ
เนี่ยน้องถ่ายให้ไปดิเข้าดิ รูปรวมลุงลังเลยเข้าไปปุ๊บ
ให้น้องถ่าย
จะใครถ่ายจะใครถ่าย
ให้น้องถ่าย
ได้เดี๋ยวขอให้แป๊บนึงเพราะพี่เขาจะไปแล้ว
มา
เอาอะไรนะครับ ตอนนี้
ลุงล้างมา
แน็กแน็ก แน็กแน็ก ดูมันหูไม่มี แน็กแน็กรวมลุงลังรูปหนึ่ง
ให้ถ่ายรูปให้พี่หน่อย
ไอ้เลว นิสัยอะ แน็กอะกล้อง
น้องแน็กว่างไหมถ่ายรูป
กล้องไม่ใช่ให้แน็กก็ถ่าย
หนูถ่าย
ไม่ใช่ไอ้กันมาเจมี่ อะลุงลังยิ้มยิ้มยิ้มลุงลัง
ขอด้วยขอด้วย
มาดิเข้ามาเลย ขอบคุณค่ะ ยิ้มเอาทุกคน เห็นป่ะทุกคนได้อยู่ในกล้องแล้วนะ250กว่าคน ไปเถอะไปเถอะเที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวรถฟักทอง บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เน่
เดี๋ยวไม้จะจิ้ม
ถ้าตี
ดูมันดูมัน
ไม่ตีใหม่อีกเลยนะ
ไปเถอะไปเถอะ กลับเถอะ เราเก็บป้ายกันเถอะเราอะ บายบุย ทุกคนไปนอนได้แล้วมืดดึกแล้ว เจอกันใหม่งานหน้า เฮ้ยเดี๋ยวก็เจออีกหลายงาน พี่ทีมเขานี่
เก็บป้ายสู้ๆนะ
อะไร ไม่เอาไปให้พี่ฟ้าลงนะ มีการกลัว เมนเห็นอีก ใช่แล้ว มอเตอร์ไซค์ตลอดทริป บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขับรถดีๆนะพี่โน้ต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวตำนานเกิดอีก ไปแล้วทุกคนแอดไปเก็บป้ายก่อน